สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกวิสัยทัศน์ของอีลอน มัสก์ผู้ประกอบการที่ผลักดันเทคโนโลยีล้ำยุค จากบทสัมภาษณ์ใน All-In Podcast มัสก์ได้เผยถึงโครงการสำคัญ ตั้งแต่หุ่นยนต์ Optimus ความก้าวหน้าของ เอ ไอ Starlink Starship สู่ดาวอังคาร ไปจนถึงความกังวลต่ออนาคตโลกตะวันตก หนึ่ง Optimus มัสก์มองว่า Optimus จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์ โดยเวอร์ชันสาม กำลังพัฒนาให้สมจริงมากขึ้น จุดเด่นคือมือที่ซับซ้อนใกล้เคียงมนุษย์ สมอง เอ ไอ ที่เข้าใจความจริง และการผลิตจำนวนมาก ต้นทุนเมื่อถึงระดับ หนึ่ง ล้านเครื่องต่อปี จะราว สองหมื่น ดอลลาร์ ราคาขายคาดว่า สองหมื่น ถึง สี่หมื่น ดอลลาร์ สอง เอ ไอ และชิป Tesla Tesla และ XAI สร้างซูเปอร์คอมพิวเตอร์ เอ ไอ ใหญ่ที่สุดในโลก และพัฒนาชิป เอ ไอ ห้า ที่แรงกว่า เอ ไอ สี่ ถึง สี่สิบ เท่า พร้อมซอฟต์แวร์ Tesla เวอร์ชันสิบสี่ ที่ใช้ Reinforcement Learning มัสก์คาดว่าภายในปีหน้า เอ ไอ จะฉลาดกว่ามนุษย์ และภายในปี สองพันสามสิบ อาจฉลาดกว่ามนุษย์ทั้งโลก สาม Starlink SpaceX ซื้อคลื่นจาก EchoStar มูลค่า หมื่นเจ็ดพัน ล้านดอลลาร์ เพื่อทำให้สมาร์ทโฟนเชื่อมต่อกับดาวเทียมได้โดยตรง คาดใช้เวลา สอง ปีในการอัปเกรดชิปมือถือ และจะทำให้รับชมวิดีโอได้ทุกที่ สี่ Starship มัสก์เผยว่า Starship เวอร์ชันสาม จะใช้ Raptor สาม บรรทุกกว่า ร้อย ตันสู่วงโคจร และนำกลับมาใช้ใหม่ได้ทั้งหมด ซึ่งมากกว่า Falcon Heavy สองจุดห้า เท่า เป้าหมายสูงสุดคือเมืองพึ่งพาตนเองบนดาวอังคารใน ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี ห้า โลกตะวันตกและปรัชญา มัสก์กังวลว่าโลกตะวันตกกำลังเผชิญการฆ่าตัวตายจากอัตราการเกิดต่ำ และความแตกแยกทางสังคม เขาเสนอว่าการมีโลกคือการมองโลกในแง่ดี และอาจต้องการการฟื้นฟูศาสนาหรือปรัชญาที่สร้างแรงบันดาลใจ สำหรับเขา ปรัชญาคือความอยากรู้อยากเห็นที่ผลักดันมนุษย์ออกสำรวจจักรวาล วิสัยทัศน์ของมัสก์ครอบคลุมทั้งการปฏิวัติหุ่นยนต์ เอ ไอ เครือข่ายมือถือ และการสร้างเมืองบนดาวอังคาร เป้าหมายคือขยายขอบเขตสติปัญญามนุษย์ให้ไปไกลกว่าขอบฟ้าโลก